เบิ่งป่ากระเทียมพี่น้อง <laughs> ป๊าด สวัสดีจ้าพี่น้อง อากาศดีมื้อนี้เลิกงานแล้วเนาะเบิ่งใส่ชุดเฮ็ดงานนี่ <laughs> กางเกงเฮ็ดงานเนาะ เนี่ยกางเกงทำงาน <laughs> เลิกงานแล้วเฮ็ดงานแล้วเนาะก็เลยแวะมาป่ากระเทียม เฮ็ดก็บ่มีให้เก็บ มาเก็บกระเทียมนี่กันพี่น้อง ปะเก็บกระเทียมสิได้เอาไปเฮ็ดกิน มันหลายคักหลายแน่เนาะกระเทียมอยู่อัน เดนมาร์กบ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดน แต่กะ ไม่เฮ็ดคลิปกระเทียมให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ลงมือเก็บเลยบัดนี้ เอาอันงามๆมันอู้ดอกกำลังสิออกดู นี่ ขันสมขันยำใดแซ่บยำนั่นพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กำลังอ่อนๆ เห็นบ่นี่เก็บ <laughs> นี่เก็บยาวเติบอยู่เด้ว่าไปเพราะว่าฝนบ่ตกเนาะ ฝนบ่ตกกัน ขี้ตมก็บ่ค่อยติดปานใดนี่มีแต่ดิน เห็นบ่งามคัก บ่มีผู้จับกล้องให้เนาะตากล้องบ่มานำ <laughs> หาแต่กอใหญ่ๆมัน ขาวจั๊วะ ผัดผัดแซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเฮ็ดผักดองก็แซ่บคัก อืม เอามีดหายไปใส่ละฮะนี่ โอ้ยนี่ <laughs> หากอใหญ่ๆมีแต่ต้นใหญ่ๆดอกว่าไปเออ อือพุ่น ลงหอดขี้ตม แต่ว่า อืม ได้ปานนี้ก็งามเนาะอวบเห็นบ่อวบคักอวบ บ่ถึงสิบกอได้เกือบเต็มกระตาล่ะ แม่งเจ้าถิ่น <laughs> เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง อัน เหยียบหาแต่ต้นกอที่มัน ใหญ่ๆเนาะ แต่กระเทียมมันก็หลายโพดหลายโพดหลายโพ อืม เคาะดินออก อยู่ใต้ต้นไม้ <laughs> เบิ่งนี่ขี้ต้มเหนียวตุยๆอยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เห็นอัน ของจังสี่เนาะมันเป็นป่าของหลวงคิดฮอดพี่น้องเมืองไทยเนาะเนี่ย แต่ว่าเมืองไทยเฮาบ่มีดอกมันต้องอยู่นำอากาศเย็น อวบคักพี่น้องเอ้ย <laughs> อวบอวบ อวบอัน นี่ บ่ต้องตัดเทื่อละหน่อยเนาะ ตัดเทื่อเป็นกำเป็นกำผลต้นกอหนึ่งเลยนี่ มันซ่า <laughs> มันซ่ามันบ่ทันใจ ดอกกำลังสิออกเดี๋ยวประมาณเดือนหน้านี่ฮ้อนๆเนาะเดี๋ยวดอกออกมาเก็บดอกไปผัด ดอกจะแซ่บแซ่บ โอ้นี่ ตำไรทั้งแม่งอันลิ้นหมาน้ำเนาะ แล้วเก็บเห็ดก็ต้องเต็มกระตาพี่น้อง เก็บกระเทียมก็เอาให้เต็มกระตา ของฟรีดอก พุ่น เก็บจังใดก็บ่หมด โอ้ยขี้ตม ขี้ตมขี้ตม บ่เต็มบ่กลับ <laughs> เห็ดก็ต้องเต็ม กระเทียมก็ต้องเต็มพุ่น ดอกเหียโคบโคบ ปาดกอนี่มาใหญ่ใช่ปะโอ้ ต้นมันก็น้อย ใหญ่คักเบิ่งตัดเอาเทื่อละครึ่ง นี่จ้าพี่น้อง เนี่ย เก็บเห็ดบ่เต็มกระตากับบ่กลับบ้าน <laughs> เก็บกระเทียมบ่เต็มกระตากับกลับบ้าน เบิ่งกระเทียม ในเนินข้างหลังเห็นบ่ เป็นเนิน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ จังใดก็อดทนเบิ่งเอาจนกว่าเห็ดสิมาเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ มีแต่เฮ็ดคลิปกระเทียมล่ะที่มีเห็ดให้เบิ่ง ว่าซั่นก็ <laughs> ถ้าเห็ด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ <laughs>